มาวิ่งแกล้งวิ่งเหมือนวิ่งวิ่งชนนะแกล้งวิ่งชนเหมือนแบบให้หันไปแบบให้เรียกให้อะไรเงี้ยเหมือนวิ่งแกล้งวิ่งชนอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่เรียกนะไม่เรียกพอแบบเหมือนหันแบบ
แกล้งด้วย
แกล้งทำเป็นนอนไงห่มผ้านอนอะไรเงี้ยก็มองแบบ
อ๋อชอบอ่ะน่าคง
เออน่าสงสาร
แล้วแบบ
คิดถึงอ่ะ
แกล้งนอนนอนนอนดีกว่าเงี้ยนอนดีกว่าห่มผ้าเงี้ยก็แบบมองแบบ
เหมือนประมาณว่า
ต้องเอี้ยวเนี่ยต้องเอี้ยวเงี้ยเอี้ยวเงี้ย เนี่ย แล้วสุดท้ายพอแบบเรียกไม่มอนโอ้โหปึ้ง
โอ้
วิ่ง
ได้แล้วอารมณ์ได้
ปับ แล้วทำไงกระโดดไปกระโดดหัวเสยคางเนี่ยจริงหงายเลยหามาไม้กระโดดแบบ แล้วกระโดดเหยียบเลยขาเป็นแผลเลยอ่ะเหมือนจังหวะขาลงแล้วมันฟุบแบบกระโดดเหยียบเราอ่ะ
พอดี
อ่า
กระโดดแบบ
โดนแกล้งก่อน
แต่ชอบตรงจังหวะเสยคางมากกำลังจะเข้าไปกอดแล้วมันแบบเหมือนพุ่งขึ้นมาแล้วแบบ
เออเออ ไอเป็นแผลนี่คือขาแม่ใช่ไหม
หาแม่ดิ
<laughs>
แสบเชียว
โกรธไม่ลง
เนี่ย
อุ้ย
เฮ้ย
ลอย อ๋อ
เธอลูกเธอแบบ
ว่าทำไมไอ้ก่อนนอนมันแสบๆวะ
อารมณ์รัก
จำ
ไปตัดเล็บด้วย
อารมณ์รักเข้าใจหน่อย ไปไปรีบกลับไปหา